เอามือจะหัก มือเดียว
ขอโทษนะคะ
นี่ค่ะผู้ป่วย
คุณยายนอนเฉยๆเลยค่ะ นอนปกติเลยค่ะ คุณยายไม่ต้องเกร็งนะคะ
เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวผมไม่กิน
คุณยายเป็นอะไรคะตอนนี้
ใจสั่นแน่นหน้าอก
ใจสั่นแน่นหน้าอก มีโรคประจำตัวไหมคะ
นอนเฉยๆ ไขมันความดันแล้วก็เคยไป สมองตีบนิดนึงน้ำในโพรงสมอง แม่อยู่เฉยๆ เอายาดมออก ปล่อยมือ
แป๊บนึงนะคะคุณยาย